อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทอง ป่าไม้และชายหาดอันทรงคุณค่า สถานที่ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวทางธรรมชาติมากมาย ทั้งพันไม้ ผืนน้ำอันบริสุทธิ์สดใส ความหลากหลายทางธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ สิ่งมีชีวิตที่อิงอาศัยต่างๆ รวมทั้งประติมากรรมธรรมชาติอันงดงามแปลกตาที่อยากจะหาชม ความสวยงามของจุดชมวิวมากมาย เปรียบดังอัญมณีที่ซุกซ่อนอยู่กับท้องทะเลไทย มันคุ้มค่าต่อการทุ่มเท มานะ บากบั่น เพื่อพิชิตความสวยงามเหล่านั้น มันคือความท้าทายอย่างหนึ่ง ที่ดึงดูดใจของนักท่องเที่ยวให้ได้มาเยือน มาสัมผัส และบันทึกความทรงจำอันทรงคุณค่านี้ด้วยตนเอง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดโลกสีเขียว รายการที่จะพาทุกท่านไปสัมผัสบรรยากาศความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ และไปร่วมไขความลับของผืนป่าในอุทยานแห่งชาติของประเทศไทย ในวันนี้นะคะเราจะมาสัมผัสพลังแห่งธรรมชาติกันต่อที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทองค่ะ ที่แห่งนี้นะคะถือเป็นมรดกทางธรรมชาติที่น่าภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งของชาวไทยเลยนะคะ เรียกได้ว่าใครที่มีโอกาสเดินทางมาท่องเที่ยวที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี หนึ่งในสถานที่ที่นักท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติไม่ควรพลาดเลยนั่นก็คือ อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทองแห่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราลองมาดูกันว่าระบบนิเวศของที่นี่ทางด้านสภาพภูมิอากาศจะเป็นเช่นไร และจะส่งผลกระทบต่อทุกชีวิตณที่แห่งนี้มากน้อยเพียงใด เราจะพาคุณผู้ชมไปหาคำตอบพร้อมกันนะคะ ทุกท่านจะได้ไปสำรวจสัตว์น้อยใหญ่ที่อาศัยอยู่บนเกาะต่างๆของหมู่เกาะอ่างทองกันด้วยค่ะ อาทิคางแวนถิ่นใต้ นกสาลิกาต่างถิ่นที่แพร่พันธุ์อย่างรวดเร็วบนหมู่เกาะแห่งนี้ นกย่างเขียว นกแก๊กและนกนางแอ่นมากมายที่ยึดถ้ำและอุโมงค์ยาวบนเกาะแห่งนี้เป็นที่ทำรังของพวกมันนำมาซึ่งธุรกิจสัมปทานในการเก็บรังนกอีกด้วย และถึงแม้ว่าทะเลทางอ่าวไทยนั้นนะคะ จะไม่ค่อยขึ้นชื่อทางด้านปะการังสักเท่าไหร่ แต่ที่นี่ก็ไม่ได้ทำให้เราผิดหวังค่ะ นักท่องเที่ยวนั้นนะคะ สามารถพบเห็นแนวปะการังได้เช่นกัน ยิ่งตอนน้ำลดเนี่ยก็จะยิ่งเห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ เรียกได้ว่าการมาเที่ยวที่นี่นะคะ คุ้มค่ามากจริงๆเลยนะคะหากทุกท่านพร้อมที่จะไปสัมผัสธรรมชาติอันงดงามของที่นี่กันแล้ว เราไปติดตามกันได้เลยค่ะ กับรายการเปิดโลกสีเขียวตอนอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทองค่ะ
หมู่เกาะอ่างทองอยู่ในเขตลมมรสุมที่พัดเข้าออกตามฤดูกาลปกติ ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดผ่านมาทางมหาสมุทรอินเดีย ผ่านทะเลอันดามันข้ามแผ่นดินตะวันตกสู่ฝั่งตะวันออกเข้าอ่าวไทยที่อ่าวบ้านดอน แล้วมุ่งหน้าเกาะสมุยและหมู่เกาะอ่างทอง นำไอน้ำและความชุ่มชื้นมาถึงได้บ้างแต่ไม่มากนัก เพราะถูกสกัดกั้นโดยเทือกเขาตะนาวศรี ภาคใต้ฝั่งตะวันออกรวมทั้งสุราษฎร์ธานีจึงมีฝนน้อยกว่าฝั่งตะวันตก ส่วนลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือก็นำลมหนาวมาจากประเทศจีน พัดผ่านอ่าวไทยเข้าภาคใต้ทางฝั่งตะวันออกลมหนาวแห้ง ไม่หนาวเย็นเหมือนส่วนอื่นของประเทศที่อยู่เหนือประจวบคีรีขันธ์ขึ้นไป ฝนจะตกชุกแถวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ถึงชุมพร แต่ลงมาถึงภาคใต้ตอนกลางรวมที่สุราษฎร์ธานีฝนจะน้อยอากาศแห้งมากกว่า ฤดูหนาวที่หมู่เกาะอ่างทองอยู่ระหว่างเดือนตุลาคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ อุณหภูมิลดลงแม้จะไม่หนาวเย็น มีฝนในเดือนตุลาคมและพฤศจิกายน ฤดูร้อนเริ่มเดือนกุมภาพันธ์ถึงพฤษภาคม อากาศเดือนเมษายนจะร้อนกว่าเดือนอื่นๆแต่ไม่ร้อนมากนัก เพราะอยู่ในทะเลอากาศชุ่มชื้นจากน้ำทะเล ทำให้หมู่เกาะอ่างทองมีบรรยากาศที่สบายกว่าหน้าร้อนบนแผ่นดินใหญ่ของไทย ฤดูฝนจริงๆถ้าจะแบ่งตามฤดูมรสุมอยู่ระหว่างกลางเดือนพฤษภาคมถึงกลางเดือนตุลาคม ฝนจากมหาสมุทรอินเดียมาถึงหมู่เกาะอ่างทองในช่วงนี้ และแถมฝนจากลมหนาวที่ผ่านอ่าวไทย ทำให้มีฝนในเดือนพฤศจิกายนและธันวาคมซึ่งเป็นฤดูหนาวอีกด้วย อุณหภูมิเฉลี่ยตลอดปี ยี่สิบเจ็ดจุดแปด องศาเซลเซียส เดือนที่อากาศเย็นคือเดือนธันวาคมถึงมกราคม อุณหภูมิเฉลี่ย สิบแปดจุดหก องศาเซลเซียส ความชื้นสัมผัสเฉลี่ยตลอดปี เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายนความชื้นสัมผัสขึ้นสูงถึง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่ำสุด หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ในเดือนกรกฎาคม ฝนเฉลี่ยต่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าจุดห้า มิลลิเมตร ฝนตกมากที่สุดเดือนพฤศจิกายน ห้าร้อยสิบจุดเก้า มิลลิเมตร เดือนกุมภาพันธ์ฝนน้อยที่สุด สามสิบห้าจุดหนึ่ง มิลลิเมตร ลมในฤดูหนาวเป็นลมอ่อนๆความเร็วประมาณ สี่ถึงหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง ฤดูร้อนลมเปลี่ยนกลับทิศทาง แต่ก็ยังเป็นลมอ่อนเช่นเดิม เดือนมีนาคมถึงเมษายนความอ่อนของลมอยู่ที่ ห้าถึงหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนลมหน้าฝนเดือนพฤษภาคมถึงตุลาคมลมอ่อน ห้าถึงหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในแต่ละฤดูจะมีวันที่ลมแรงสูงสุด ฤดูร้อนมีวันที่ลมแรงถึง เจ็ดสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง ฤดูฝนลมแรงได้ถึง แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และฤดูหนาวลมแรงถึง เจ็ดสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง สังคมพืชในป่าบนเขาหินปูนของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทอง ส่วนที่เป็นป่าที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแต่กาลก่อนต่อเนื่องมา ไม่ใช่ป่าที่มีพืชพันธุ์เนืองแน่นหลากหลายเหมือนป่าดงดิบภาคเหนือหรือภาคกลางของประเทศไทย ทั้งนี้ก็เป็นเพราะความกว้างและความยาวของผืนแผ่นดินไทย จากตะวันออกไปสู่ตะวันตกและจากเหนือลงมาใต้ จำนวนพืชพันธุ์ไม้ป่าและสัตว์ป่ามีไม่มากหลากหลาย แต่นี่ก็ถือเป็นส่วนหนึ่งของความหลากหลายทางชีวภาพของป่า ในประเทศไทยทั้งหมด มีความแตกต่างตื่นตาไม่เหมือนกันในแต่ละที่ ป่าดงดิบแล้งโดยธรรมชาติถือเป็นสังคมพืชป่าที่อุดมสมบูรณ์พบเห็นบนเกาะใหญ่คือเกาะวัวตาหลับ เกาะพะลวยและเกาะสามเส้า บนเกาะสามเกาะนี้จะพบป่าดงดิบอยู่ตามไหล่เขาและร่องลำธาร แต่เนื่องจากเกาะเหล่านี้เป็นเกาะหินปูน เป็นเขาหินเป็นส่วนใหญ่ ชั้นดินบางและตื้น ต้นไม้ใหญ่มีโอกาสเติบโตยาก ต้นไม้ที่ขึ้นจึงเป็นไม้ขนาดเล็กลำต้นไม่สูง อาจจะมีไม้ขนาดใหญ่ขึ้นอยู่บ้างก่อนที่จะถูกแผ้วถางทำลายโดยมนุษย์ผู้บุกรุกเข้ามาในป่านี้ในอดีต ทิ้งร่องรอยของพืชคลุมดินและต้นมะพร้าวที่ปลูกขึ้นทีหลัง ไม้ชั้นบนที่สำคัญ มีเช่น ไม้พลองใบมน ไม้พุ่มชั้นล่างได้แก่กลุ่มของไม้หนามขี้แรด ไม้ชั้นรองลงมาได้แก่เต่าร้าง สลัดได ตลอดจนพืชชั้นต่ำที่อาศัยลำต้นหรือเรือนยอดไม้ขนาดใหญ่เช่นข้าหลวงหลังลาย มอส เฟิร์น สำหรับไม้พื้นล่างที่สำคัญและหายากคือกล้วยไม้รองเท้านารีช่องอ่างทอง เป็นพืชที่มีถิ่นฐานดั้งเดิมพบเฉพาะที่หมู่เกาะอ่างทองเท่านั้น ป่าชายหาดเป็นป่าโปร่งที่มีพันไม้ผลัดใบขึ้นอยู่เป็นบริเวณแคบๆตามชายหาด ที่มีดินเป็นดินทรายและบริเวณเชิงเขาชายทะเลทั่วไป อยู่ในบริเวณเกาะวัวตาหลับเกาะสามเส้าเกาะแม่เกาะเกาะไผ่ลวกเกาะหินดับเกาะผีเกาะวัวกันตังเกาะพะลวยและเกาะเตาปูน พันไม้ที่มีอยู่ในป่าประเภทนี้ได้แก่หูกวางโพทะเล กระทิง มะขาม มะนาวผี ปอทะเล จิกทะเล รักทะเล สนทะเล และมักมีต้นเตยทะเลหรือลำเจียก พับพลึงกระทกรก ผักบุ้งทะเลอยู่ด้วย ป่าเขาหินปูนเป็นป่าที่มีลักษณะพิเศษพบเป็นส่วนใหญ่ในอุทยานแห่งชาติทางทะเลทั้งหลายที่อยู่ในภาคใต้ของประเทศไทย หินปูนมีผิวบนที่เป็นดินตื้นมากพันไม้ต่างๆจะมีขนาดเล็ก เป็นไม้ผลัดใบในป่าโปร่งความชุ่มชื้นน้อย ป่าชายเลนมีน้อยมากที่นี่ เพราะไม่มีเลนซึ่งปกติจะเกิดขึ้นจากตะกอนดินที่ไหลมาจากแหล่งน้ำลงมาสะสมทับถมกันทำให้เกิดป่าโกงกางหรือป่าชายเลนได้ พอมีให้เห็นเล็กน้อยบริเวณทะเลในของเกาะแม่เกาะและบริเวณด้านทิศตะวันตกของเกาะพะลวย มีเฉพาะต้นโกงกางใบเล็กชนิดเดียวขึ้นตามซอกหินและซอกอ่าวที่เว้าเข้าไปในโขดหิน ป่าที่ไม่ใช่ป่าธรรมชาติ เกิดจากฝีมือของมนุษย์ที่เข้ามาอยู่อาศัยหรือบุกรุกพื้นที่ เป็นพื้นที่ที่เรียกว่าที่ไร่ร้าง สวนมะพร้าวมะม่วงกระถินขึ้นเป็นป่าโปร่ง ซึ่งพบอยู่ทั่วไปบริเวณอ่าวคาอ่าวดีปลี อ่าวตาซวงบนเกาะวัวตาหลับ อ่าวหน้าทับอ่าวท่าร้างบนเกาะแม่เกาะ อ่าวเกาะผีอ่าวเกาะหินดับและอ่าวสามเส้าเกาะสามเส้า นอกจากพื้นที่ไร่ร้างแล้วก็ยังมีพื้นที่เกษตรกรรมโดยฝีมือมนุษย์เช่นกัน เป็นที่ที่ชาวบ้านมาอาศัยอยู่และปลูกพืชต่างๆ ทำการเกษตรเพื่อการดำรงชีพ ส่วนใหญ่ก็ปลูกมะพร้าว ส่วนใหญ่จะพบที่เกาะพะลวยเพราะมีพื้นที่อยู่อาศัยนอกเขตอุทยาน และชาวบ้านอาจจะรุกเข้ามาถึงในพื้นที่อุทยานได้ มาตัดไม้ทำลายป่าแต่เดิมไป ที่เกาะแม่เกาะก็มีในอดีตที่ชาวบ้านเคยเข้ามาหลบลมมรสุมระหว่างฤดูประมง และอยู่อาศัยในพื้นที่ แต่ปัจจุบันไม่มีแล้ว ทิ้งไว้ให้เห็นสภาพป่าที่ถูกทำลายกลายเป็นพื้นที่เกษตรกรรมไป สัตว์ป่าที่นี่มีไม่มากเพราะสภาพเขาสูงชันและภูมิอากาศไม่เอื้ออำนวย มีสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็ก สัตว์จำพวกนกสัตว์เลื้อยคลานและสัตว์น้ำ สำรวจพบสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมสิบหกชนิดจากสิบเจ็ดวง สัตว์ที่พบเห็นได้ง่ายก็คือค่างแว่นถิ่นใต้ ซึ่งมีอยู่จำนวนมาก ถิ่นที่อยู่อาศัยของค่างแว่นจะพบที่เกาะพะลวยเกาะวัวตาหลับ ข้อจำกัดของพื้นที่ทำให้โครงสร้างทางสังคมของค่างแว่นเป็นแบบที่เรียกว่ามีเพศผู้มากกว่าเพศเมีย นกนั้นพบไม่น้อยกว่าห้าสิบสี่ชนิดจากยี่สิบห้าวง นกที่สำคัญได้แก่นกยางเขียว นกแอ่น นกแก๊ก และนกจับแมลงชนิดต่างๆ ในเขตอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทองนั้น มีนกนางแอ่นกินรังเป็นจำนวนมาก เนื่องจากมีแหล่งอาหารที่สมบูรณ์และมีถ้ำ จึงมีการให้สัมปทานเก็บรังนกอีแอ่นที่เกาะพะลวยและเกาะวัวเตะ พบนกแก๊กจำนวนหนึ่งที่เกาะวัวตาหลับและเกาะแม่เกาะ ที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทองแม้จะอยู่ในทะเลแต่กลับพบมีนกเอี้ยงสาริกาอยู่เป็นจำนวนไม่น้อย ซึ่งก็ถือเป็นสัตว์ต่างถิ่น เข้าใจว่าเป็นนกอพยพมาจากถิ่นอื่นอาจจะตามชาวประมงมาจากแผ่นดินใหญ่แล้วขยายพันธุ์อย่างรวดเร็ว แย่งอาหารจนนกขนาดเล็กอื่นๆลดจำนวนลง ระบบนิเวศชายฝั่งทะเลหมู่เกาะอ่างทอง ซึ่งเป็นหมู่เกาะอยู่ในเขตน้ำตื้นชายฝั่ง ความลึกเฉลี่ยของน้ำประมาณสิบเมตรเท่านั้น น้ำทะเลขุ่นเนื่องจากได้รับอิทธิพลของตะกอนจากแม่น้ำตาปี ลักษณะชายฝั่งโดยทั่วไปมีความสูงชัน ส่งผลให้ปะการังบริเวณนี้ก่อตัวเป็นแนวแคบๆเท่านั้น อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทอง ไม่ได้มีชื่อเสียงเรื่องปะการังแต่ก็พอมีอยู่บ้าง ปะการังที่ฟอกขาวตายไปก็มากเพราะสภาพอากาศน้ำและแสงแดดไม่เหมาะสม ตะกอนและอิทธิพลลมมรสุมเป็นอุปสรรคต่อการเติบโตของปะการัง ไม่เหมือนทางฝั่งทะเลอันดามัน ด้วยวิสัยทัศน์อันงดงามแฝงพลังธรรมชาติของกองทัพเรือและกรมป่าไม้กระทรวงเกษตรในอดีตก่อนปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม สี่สิบสอง เกาะในทะเลอ่าวไทยณตำบลอ่างทองอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้กลายมาเป็นอุทยานแห่งชาติลำดับที่ ยี่สิบเอ็ด ของราชอาณาจักรไทย เป็นแก้วมรกตมณีสมุทรในทะเลอ่าวแห่งสยาม อ่าวที่ยิ่งใหญ่แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จวบถึงวันนี้ อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทอง ไม่เพียงแต่จะเป็นแหล่งทัศนาจรของประชาชนชาวไทยและชาวโลก ที่มุ่งแสวงหาความสงบและสุนทรีแห่งธรรมชาติเท่านั้น แต่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทอง ยังเป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่งของอ่าวไทย ที่ยืนหยัดความเป็นมรดกทางธรรมชาติของแผ่นดินไทย ที่ขนาดพื้นที่ หกหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ไร่ ได้สะท้อนความยิ่งใหญ่ทางความคิดของมนุษย์ ที่รักและประสงค์จะเห็นความยั่งยืนของระบบนิเวศในธรรมชาติทะเลไทย ประวัติศาสตร์การประกาศจัดตั้งอุทยานแห่งชาติของประเทศไทย เป็นประวัติศาสตร์ของการจัดตั้งตามหลังการบุกรุกทำลายป่าเขาลำเนาไพรโดยฝีมือมนุษย์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้าเสมอ นับจากปี สองพันห้าร้อยห้า ปีแรกที่จัดตั้งอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ผ่านไป สิบแปด ปี ยี่สิบ อุทยาน จึงได้เกิดเป็นอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทอง ซึ่งชาวสุราษฎร์ธานีและชาวไทยทั้งมวลกำลังช่วยกันดูแลรักษาไว้ให้เป็นมรดกแห่งธรรมชาติทางทะเลอ่าวไทย ให้ยั่งยืนสืบไป
เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับเรื่องราวและภาพความสวยงามของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทองที่เรานำมาแบ่งปันกันนี้ จะเห็นได้ว่าทะเลของประเทศไทยเรานั้นนะคะ สวยงามไม่แพ้ชาติอื่นเลยค่ะ เสน่ห์ของดินแดนแห่งนี้ทั้งผืนป่า ผืนน้ำ สร้างมนต์เสน่ห์อันยากจะเสื่อมคลาย เป็นมรดกอันทรงคุณค่าที่ควรรักษาให้ชนรุ่นหลังได้สัมผัสความงดงามแบบนี้สืบไป หากท่านใดนะคะได้มีโอกาสไปเยี่ยมชม ก็ควรช่วยกันอนุรักษ์ธรรมชาติ ช่วยกันดูแลหวงแหนทรัพยากรเหล่านี้เอาไว้ให้ลูกหลานภายหน้า ได้พบเจอความสวยงามแบบนี้กันด้วยนะคะ ส่วนคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยไปสัมผัสความอลังการของธรรมชาติที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทองแห่งนี้ ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะคะ รับรองว่าทุกท่านจะตราตรึงใจไปกับความสวยงามกันนี้อย่างแน่นอนค่ะ ส่วนในครั้งหน้านะคะ เราจะพาทุกท่านไปเรียนรู้และสัมผัสบรรยากาศความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ ความสวยงาม รวมทั้งไปค้นหาความลับของอุทยานแห่งชาติที่ใดในประเทศไทยนั้น สามารถติดตามรับชมได้ในรายการเปิดโลกสีเขียวเช่นเคยค่ะ มาร่วมสร้างสังคมวิทยาศาสตร์ เพื่อพัฒนาชาติอย่างยั่งยืนไปพร้อมกันนะคะ สวัสดีค่ะ